สวัสดีค่ะ เจ๊เอนะคะ วันนี้ก็จะพามาชมการขุดเผือกและตัดต้นเผือกกันนะคะ ชมไปเรื่อยๆค่ะ ดูเผือกสวยๆนะคะ
ครับผม
วันนี้ทีมงานเจ๊เอ๋เผือกหอมได้มาขุดเผือกที่ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรีค่ะ เรารับซื้อทั้งแม่เผือกและต้นเผือกเลยนะคะ เรามาเริ่มขุดเผือกกันเลยดีกว่าค่ะ โดยเราจะใช้เหล็กนะคะในการงัดเผือก และก็จะใช้มือในการดึงนะคะ จริงๆแล้วหัวเผือกนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ในดินทั้งหัวนะคะ มันก็จะลอยขึ้นมาแล้ว ก็จะทำให้เราขุดได้ง่ายขึ้น จากนั้นนะคะเราก็จะมาเตาะค่ะ เป็นการตกแต่งหัวเผือกนะคะ ให้สวยงาม อุปกรณ์ของเราก็คือมีดนั่นเองค่ะ โดยจะใช้มีดนะคะในการเตาะเการากออก ตัดคอ ลากกาบออกนะคะ กาบก็คือต้นที่คอนั่นนะคะ มันจะมีหลายๆชั้นนะคะ แล้วก็เอาชั้นนอกออกนะคะ แล้วเราก็ทำหัวต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โดยการใช้มีดเอารากออกนะคะ ดินออก แบบนี้เลยค่ะ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทีมงานของเจ๊เอนะคะ ก็จะแบ่งเป็นคนขุดเผือก แล้วก็คนตัดต้นเผือกนะคะ เราจะแบ่งกันทำงานค่ะ คนนี้ก็จะตัดต้นเผือกอย่างเดียวเลยค่ะ ไม่ได้ขุดแม่เผือกนะคะ ก็จะตัดต้น โดยการตัดใบออก แล้วก็เอามากองไว้นะคะ เวลาใส่ถุงนะคะ มันก็จะหยิบง่าย ถ้าเราเอามากองไว้ด้วยกัน ก็จะตัดใบออกอย่างนี้เลยค่ะ นี่จะเป็นคนขุดนะคะ นี่เลยค่ะ ใช้มีดนะคะในการตกแต่ง แล้วก็พอเสร็จหัวหนึ่งแล้วก็ใส่ไว้ในตะกร้าเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ นำรากออก ตัดต้น แล้วก็ฟันเกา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 นะคะ ลากกาบออกหนึ่งชั้น ตัดคอออกปุ๊บ ให้สวยงามเป็นเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำหัวต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ ใส่ตะกร้าค่ะ ฟันหัว ใส่ตะกร้า จนเต็มค่ะ คนนี้ก็ตัดต้นเผือกค่ะ ตัดใบออก มีดจะต้องคมมากนะคะ สังเกตจากคนเสื้อฟ้าก็คือกำลังรับมีดอยู่ค่ะ ให้มันคม ฟันครั้งหนึ่งก็คือขาดเลยค่ะ เผือกนะคะ ไม่ใช่นิ้ว นี่เลยค่ะ แต่กว่าจะฟันเร็วเก่งแบบนี้ก็หลายบาดแผลอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย ตัดต้นเผือกค่ะ นี่ก็ขุดค่ะ ขุดเผือก ใช้เหล็กงัด ใช้มือดึงช่วยค่ะ ก็จะทำให้เผือกออกมาจากดินค่ะ จริงๆหัวมันก็ลอยขึ้นมาแล้วนะคะ ก็จะง่าย แล้วก็มาเตาะเผือกต่อไป ก็จะทำไปอย่างเงี้ย ลากไป ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะจบหน้าเลยนะคะ เมื่อเต็มตะกร้าแล้ว เราก็หาบมานะคะ มาชั่งกิโลค่ะ ชั่งเพื่อที่จะคัดแยกไซส์ต่อไปค่ะ ยกชั่งกิโลเลยค่ะ อันนี้น้ำหนักเยอะเหมือนกันนะคะ คนหนึ่งก็หาบประมาณ 60 โลนะคะ เข่งละ 30 กว่าโล บางคนก็ 70 80 ก็หาบมาชั่งค่ะ เล่นนิดนึง พอชั่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นแผนกคัดค่ะ เราก็จะแยกประเภทของเผือกนะคะ โดยเราจะแยกตามน้ำหนักของหัวเผือกค่ะ แต่ละหัว ก็จะมีไซส์จัมโบ้ ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง กากบาท ปลอ ปาด แล้วก็จิ๋วค่ะ จะใส่ถุงละ 10 โลค่ะ 10 โลแล้วก็ชั่ง พอชั่งแล้วก็มัดถุง เอาปากกานะคะ เขียนว่าเป็นไซส์อะไรค่ะ แผนกคัดก็จะคัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ คนหาบก็จะหาบมาให้คนคัดค่ะ เด็กคัดก็คือคัดเก่งมาก วันหนึ่งก็ได้เงินหลายอยู่เหมือนกันนะคะ อันนี้น่าจะเป็นไซส์ปลอค่ะ ก็กำลังคัด ที่เห็นคัดเร็วๆนี่คือเรากดเร่งความเร็วนะคะ มันจะได้วิดีโอเร็วขึ้น ชั่งเสร็จ 10 โลก็มัดเผือก มัดถุงค่ะ แล้วก็เขียนปลอ นี่ก็จะเป็น ต้นเผือกนะคะ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วเราก็จะใส่ไว้ในถุง เวลาเราขึ้นรถนะคะ มันก็จะง่าย ใส่ถุงไว้ เนี่ยแหละค่ะ ทำก็ใส่ไปเรื่อยๆ พอได้แล้วก็ใส่ถุงไปเรื่อยๆเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เวลาใส่ถุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นสวยมากทุกคน ก็จะกองๆเอาไว้ แบบนี้นะคะ ถ้าใครนะคะได้ปลูกเผือกแล้วต้นสวย ก็สามารถที่จะขายต้นได้ค่ะ ดีกว่าทิ้งนะคะ เราก็จะได้เงินเพิ่มด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอาต้นมาชั่งเหมือนกันนะคะ ต้นก็เหมือนแม่เผือกเลยค่ะ จะต้องชั่งน้ำหนักนะคะ แบ่งว่าคนงานใครทำได้มากเท่าไหร่นะคะ การจ้างงานก็จะคิดเป็นตามกิโลเลยค่ะ วันนี้นะคะเราได้ ต้นเผือกประมาณ 4 ตันนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราคัดเสร็จแล้ว เราก็มากองแยกประเภทเลยค่ะ แต่ละไซส์ กองเสร็จแล้วเราก็นำขึ้นรถค่ะ เพื่อที่จะไปส่งลงที่ตลาดค่ะ โดยจะใช้ทีมงานผู้ชายนะคะในการยกเผือกแต่ละถุง เผือกก็จะหนักถุงละ 10 โลค่ะ ขึ้นเผือกเต็มคันแล้วเราจะใช้ตะข่ายในการคุมนะคะ เผือกจะได้ไม่หล่นระหว่างทางค่ะ เรานำยางอะไหล่ติดไว้ที่ท้ายรถด้วยนะคะ เพื่อยางรั่วยางระเบิดระหว่างทางค่ะ เผือกจะไปตลาดก่อนค่ะ ส่วนต้นเผือกนั้นจะมีรถมารับในช่วงเย็นๆค่ะ เสร็จแล้วรถเดินทางไปส่งเผือกที่ตลาดแล้วค่ะ
ฝากติดตามเจ๊เอ๋เผือกหอมด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจจะขายหรือจะเป็นลูกไร่ ก็โทรมาได้นะคะ 084-709-8553 ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ